หมอล
เดี๋ยวมีนักร้องเราและนายนะครับขอเชิญสุพลวงศ์กำพุทธ มาร้องเราไม่เอาทิปอยู่แล้วเพราะเรารวย
ำโอ้โห
ไม่ต้องให้ เราไม่เอาแต่อยากสนุกกันขอเรียนเชิญคุณสุพลวงศ์กำพุทธครับ แหมเสียทิ
เรียนเชิญครับ
ทรงไทยค้าข้าวเข้ามา
โอเค
จริงๆอ่ะจริงๆไม่ได้อยากจะออกมาร้องหรอกเรียกชื่อติงนามสกุลจริงสักขนาดนั้น
อ่ะ
แหมคุณสุรเชษฐ์โพอ่อน
เดี๋ยวร้องให้กับพี่น้องทุกคนขอบคุณพี่แต่วันนี้พี่แต่คุณน้ำหนักลดเลย ขอบคุณนะครับเจ้าภาพนี่แหละเจ้าบ้านจัดงานผมเข้าใจเลย เยี่ยวล้มกูก็เป็นห่วงวิ่งที่ผ่านแล้วพี่แต่วันนี้แม่งเดินวิ่งขอบคุณมากพี่
ล่วงลงน้ำด้วย
นะครับใครยังไม่เต็มอิ่มนะครับไปต่อนะครับร้านอนาล็อกเมื่อวานเมื่อวานนี้ผมโทรสามทุ่มครึ่งเมื่อวานนี่นี่เล่าประสบการณ์จริงสามทุ่มครึ่งจะไปโทรเรียกปุ๊บเอ้าแก๊งเอกแก๊งเจนกจะมาปิดร้านหนีผมซะงั้น
ไป กูปิดหนี
เดี๋ยวผมส่งผู้กองชาญไป
<laughs> นะครับ ขอบคุณผู้กองชัดด้วยนะครับวันนี้ที่มาร่วมงานนะครับผมแล้วก็พี่แม็กด้วยเมื่อกี้นะครับพี่จ่าแม็กนะครับวันนี้มาดูแลหน้างานพวกเรานะครับ พี่แต่น้ำหวานนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยทีเดียวกับสถานที่วันนี้ สุดยอดมากๆนะครับผมพี่ชายผมนะครับ ผมโตมาก็ได้พี่ชายคนนี้นะครับพี่แต่
มึงกินนมพี่แต่มาเหรอ
ไม่ฮะเป็นญาติเมีย
อ๋อ
เริ่มยัง วันคืนที่เนิ่นนาน จะมีเราสองคน ดิ้นรนสู้ทนเพื่อความฝัน เราไม่ทอดทิ้งกัน แม้คืนและวันจะโหดร้าย ไม่อาจทำให้ใจ
ไม่ใจ
ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อจะมี จะมีเราและนายเสมอ จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย จำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกันหากมีเรา จะมีนาย รวมทั้งไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป ชาดาดาดาชาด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 า เจ๊นกกลับบ้านดีๆนะเจ๊นกเจ๊ไก่นะครับขี่รถดีๆปลอดภัยนะครับผม ครับผมขอบคุณครับพี่ มอบให้กับทีมงานเลยนะครับผม
ดาดาดา
ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนพลัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี
จะมีเราและนายเสมอ จากวันนี้จะมีเราและพวกนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกันหากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ ตลอดไป
ไม่ทิ้งกัน เรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
ครับอีกสักสองเพลงสุดท้ายเดี๋ยวมอบเพลงนี้ให้กับทุกคนที่มารวมกันในงานพระทรายวันนี้ศรัทธาร่วมร้องเพลงนี้ไปด้วยกันนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งเพลงเราต้องขอลาไปก่อน
เพื่อนตายนะครับเพื่อนตายตลอดไปอย่าให้มันเป็นแค่เพียงคำเป็นแค่เพียงบทเพลงนะครับขอให้ทุกคนนะครับรักกันแบบนี้ตลอดไปทุกๆคนนะครับผม
ไม่มี ก็คงต้องมีสักวัน ความฝัน เป็นจริงต้องทน สู้ไป ไม่นาน เราคงจะได้สมใจ มุ่งมั่นทุ่มเทเพียงใดกว่าจะได้มา เส้นชัย ที่มาต้องไป หามัน รางวัล มีไว้คน ตั้งใจ ขวากน้ำ ทิ่มแทงก่อนผ่านพ้นไป โลกนี้ไม่มีอะไรได้มาง่ายได้ ใจ สู้หรือเปล่า ไว้ ไม่บอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีถอย ที่มารู้ดีไม่รู้ที่ไป คนเรา มันเลือกเกิดเองไม่ได้ แต่เรา เลือกได้จะเป็นเช่นไร เลือกได้จะทำตามใจด้วยตัวของเรา หลายคน เชื่อในเรื่องโชคชะตา บางคน เชื่อมันในตัวเอง ชีวิต เรากำหนดของเราเอง จะแพ้ชนะไม่เกรงจะสั่นเท่าไร เอาช่วยกันเร็ว ใจ สู้หรือเปล่า ไว้ ไม่บอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีถอย เรื่องราวผ่านไปครั้ง เดินวันไหว แต่ก็มีเหตุผลสำคัญ ไม่บางคนยอมถอดใจ
ศรัทธา ไม่บอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีถอย
ใจ สู้หรือเปล่า ไว้ ไม่บอกมา
ไหวใช่ไหม ไหวต่อนะ
โอกาสของผู้กล้า
ยังยังไม่จบ
ศรัทธา ไม่มี
ถอย
ครับขอบคุณมากครับ และอีกหนึ่งเพลงเรามาร่วมร้องไปด้วยกันกับ เรื่องราวดีๆที่ เราร่วมมาทุกคนนะครับวันนี้เรามีเพื่อน
ครับ ครับ
เรามาเจอกันผมเชื่อว่าสิ่งดีๆอย่าลืมนะครับงานบวชหนึ่งมิถุนาที่วัดบางนาเกรง
ครับพี่โพธของเรา
นะครับบวชพี่ชายผมอ่า
พี่โพธ ควายไทยนะครับ
พี่พี่จะบวชไม่ศึกแล้วรอบนี้นะครับอย่าลืมไปวัดบางนาเกง
บวช บวชบรรเกงวันที่หนึ่งอีกหนึ่งเดือน
นะครับพอบวชเสร็จก็จะแต่งเลย หนึ่งมิถุนา
เดี๋ยวจะแจ้งข่าวอีกทีหนึ่งทางกลุ่มไลน์กลุ่มนะครับพี่โพธ
นะครับก็ ก่อนไปนี้อย่าลืมนะครับวันที่หนึ่งไปพบกันมาร่วมร้องเพลงนี้ของอินโดจีนด้วยกันนะครับเพลงนี้เราให้ศรัทธาและเชื่อมั่นกับคำสัญญาทุกๆคำในเพลงสุดท้ายของเรา หอหนึ่งมิถุนาเป็นวันแห่พระทรายวัดแหลมด้วยเราไปบวชก่อนแล้วก็มาแห่พระทรายด้วยกันนะครับเพลงนี้ครับ คำสัญญาอินโดจีนเพลงสุดท้ายแล้วเราต้องลากันไปนะครับ ขอบคุณมากครับ
ก่อนจากกัน ขอสัญ
ญา ฝากประทับตรึงตา จนกว่าจะพบกันใหม่ อย่าได้ลืมเลือน สัญญา ในหัวใจ มันรัก คงจิตใจ ก้าวไปสรรสร้างความดี
มั่นคง หากแผ่นดิน
ไม่ฝังกาย จะสุขจะสุขเพียงใด น้อมกายยิ้มสู่
ฝันฝ่า
โรยรักดวงใจ มันในคำสัญญา สร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา เราได้ช่วยกันครับ โอ้เพื่อนเอ๋ยเคยรวมสนุกกันมา แต่เวลา ต้องพาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกัน
ไม่มีสิ่งใดขวางกัน เพราะเรา
มันในสัญญา หากแผ่นดิน ในฝังกาย จะสุขจะทุกข์เพียงใด น้อมกายยิ้มสู่ฟันฝ่า รอยรักดวงใจ มันในคำสัญญา สร้างสรรค์เพื่อมวลประชา
นี่คือสัญญาของเรา
สนุกกัน
มา แต่เวลา
ต้องพาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกัน
ไม่มีสิ่งใดขวางกัน เพราะเรามันในสัญญา
หากแผ่นดิน ไม่ฟังกาย จะสุขจะทุกข์เพียงใด น้อมกายยิ้มสู่ฝันฝ่า รอยรักดวงใจ มันในคำสัญญาสร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา ไม่ฟังกาย จะสุขจะทุกข์เพียงใด น้อมกายยิ้มสู่ฝันฝ่า รอยรักดวงใจ มันในคำสัญญาสร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา มีความสุขทุกท่านนะครับ
นะครับก็วันนี้ต้องขอบคุณเจ้าบ้านนะครับขอบคุณพี่แต่ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานนะครับในงานแห่พระเจดีย์ทรายของวัดท้องคุ้งของเรานะครับวงโรเบิร์ตแบนด์เทพบุตรต้องขอลาไปก่อนนะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่แต่เหนื่อยนะพี่ เหนื่อยแล้วก็ยังขายเสื้อเอาเงินไปทำบุญนะครับ